สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะมาสรุปเลขเด่นเลขดังในช่องผมให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่าครับวันนี้ 14 แล้วพรุ่งนี้ 15 ครับ แล้วก็ 16 ครับผมเนาะส่วนคนที่รอเลขวิ่งเชียงรายครับรอก่อนนะครับรอก่อน เลขวิ่งเชียงรายผมขอไปแล้วนะครับ เลขวิ่งเชียงราย เลขวิ่งเชียงรายผมขอไปแล้วนะครับ ดูก่อนสิ เลขวิ่งเชียงราย เพิ่นว่าจะส่งมาให้มื้อนี้ครับผมเนาะวันนี้นะครับตอนบ่ายเพิ่นว่าครับผมเนาะวันที่ 14 ตอนบ่ายก็วันนี้ 14 แล้ว ต้องรอตอนบ่ายครับผมเนาะถ้าไม่ได้วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมเนาะจะลงให้ดูครับผม ถ้ามาบ่ายๆผมก็จะไม่ลงนะครับผมเลขวิ่งเชียงรายจะลงให้พรุ่งนี้นะครับ โอเคครับผมเนาะมาครับผมมาครับเจ้าแรกครับผม เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ บนครับ 915 เม็ดเดียวครับ ตัดเล่น 2 ตัวได้ที่ 91 15 95 ครับ ล่างครับ 2 คู่ครับ 39 แล้วก็ 37 ครับ 39 แล้วก็ 37 ครับ เน้นที่ 39 ครับ นี่ครับผม งวดที่แล้วเน้นที่ 94 ครับ แต่ว่าเลขออก 9009 ครับ นี่ครับผม อย่าลืมเด้อครับผมเนาะ แค่ 2 คู่เองครับผม 39 กับ 37 ครับ นี่ครับ มาครับผม ต่อมาครับ เลขผมเองครับ งวดนี้ครับ ผมให้วิ่ง 3 บนล่างครับ งวดนี้ ฟันที่ 3 บนล่างครับ จับคู่ 035 ครับผมเนาะนี่ครับ ส่วนชุดเต็มของผมครับนี่ครับ หลัก 10 หลักหน่วย บนหลัก 10 หลักหน่วยล่าง แล้วก็บนฟันที่ 3 เม็ดเดียวครับ จับคู่ 35 37 เน้นที่ 37 ครับ ล่างวิ่ง 4 นะครับ 47 45 ครับผม เน้นที่ 47 ครับ แคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอนะครับผม ต่อมาครับต่อมา เลขวิ่ง <coughs> นครปฐมครับ งวดนี้ครับ 0 เม็ดเดียวครับ 0 เม็ดเดียวครับผม แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลาครับ 5 เม็ดเดียวครับ เลขวิ่งสงขลางวดนี้ครับ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับผมแม่สารคามครับหลัก10ล่างครับงวดนี้ให้มาครับ9กับ0ครับของแม่สารคามครับ9กับ0ครับหลัก10ล่างครับ แล้วก็วิ่งล่างตัวเดียวครับวิ่งล่างตัวเดียวแม่ให้มาครับผม2เม็ดเดียวครับ2เม็ดเดียวครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับผม สูตรใหม่ครับหลักหน่วยบนของแม่สารคามครับ5เม็ดเดียวครับ5เม็ดเดียวครับผมเนาะนี่ครับผม ต่อมาครับต่อมา ของลุงลพบุรีครับผมลุงลพบุรีงวดนี้ให้มาครับ บนอย่างเดียวครับ3ตัวมา1ตัวหรือว่า2ตัวครับงวดนี้3 7 1ครับ3 7 1ครับแคปหน้าจอครับ ลุงลพบุรีครับผมเนาะ ต่อมาครับเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับงวดนี้ให้มาครับ วิ่งล่างอย่างเดียวครับ1กับ0ครับจับคู่ครับ15 05 18 08ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ต่อมาครับของพี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์ บนอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มา2กับ3ครับ2กับ3ครับจับคู่ครับ8 2 8 3 9 2 9 3ครับชุด3ตัวครับ9 5 3 9ไม่ใช่ครับ9 5 3แล้วก็8 5 3ครับ แคปหน้าจอครับผมของพี่หนึ่งคาแคร์ครับ ต่อมาครับของพี่สาวสระบุรีครับเลขวิ่งนี่ครับผม2ตัวนี้ ปี66นะครับถึงปี67ตอนนี้ยังบ่ผ่านเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ ส่วนมากครับผม2ตัวนี้ครับจะมาบนครับ งวดนี้ครับพี่สาวสระบุรีครับจับคู่ให้ครับบนอย่างเดียวครับ13 18 53 58 23 28ครับแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากโคราชครับล่างอย่างเดียวครับล่างอย่างเดียว งวดนี้6เม็ดเดียวครับงวดนี้ให้มา6เม็ดเดียวครับ แล้วก็จับคู่ให้ครับจับคู่ให้ครับล่างอย่างเดียวครับ วิ่งที่6ใช่ไหมครับผมจับคู่ให้ที่6861ครับ6861ครับแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาครับวิ่ง9กับ0ครับวิ่ง0กับ9ครับจับคู่ครับ07 05ครับ97 95ครับแคปหน้าจอครับ นี่ครับผม ต่อมาครับ ชุดเม็ดเดียววัดใจครับของผมเองครับผมเนาะนี่ครับผมสูตรนี้ เข้ามา4งวดติดครับงวดที่แล้วไม่เข้าครับผมเนาะงวดนี้หวังว่าจะเข้าครับผม3553เม็ดเดียวครับ สูตรเม็ดเดียววัดใจครับ ต่อมาครับ ของ ผู้ใหญ่ใจดีจากโคราชครับบนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียวครับหลักร้อยครับ452ครับ หลัก10บนครับ109ครับ หลักหน่วยบนครับ901ครับแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับผมต่อมาครับของ อาจารย์ตี8ริ้วครับบนครับวิ่ง7ครับ ชุด3ตัวครับ371 471 271ครับ ชุด2ตัวครับ71 72 73 74ครับเน้นที่71แล้วก็74ครับล่างวิ่ง6ครับจับคู่ครับ16 62 60เลขฝันครับ41ครับเน้นที่16ครับ ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม อาจารย์ตี8ริ้วครับ ต่อมาครับของพี่สาวสุรินทร์ครับงวดที่แล้วครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับงวดนี้ให้มาครับผม บนวิ่ง1ครับ01 11 19 21 31ครับเน้นที่01แล้วก็21ครับ ล่างครับ เด่น6รอง2ครับเด่น6รอง2จับคู่ครับ62 64 63 24 26 23ครับ เน้นที่26 62แล้วก็64ครับของพี่สาวสุรินทร์ครับแคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับของพ่อศักดิ์ครับของพ่อศักดิ์ครับ เด่นบนครับ30 32 36 37 50 52 56 57เน้นตัดทิ้ง56เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 7คู่ครับเน้นที่36 37ครับ ส่วนล่างครับ92 94 96 97 98เน้นที่92กับ97ครับ ของพ่อศักดิ์ครับ ต่อมาครับของปู่38ครับของปู่38ครับบนวิ่ง7ครับชุด3ตัวครับ5 2 7 5 3 7 2 7 3 7ครับเน้นที่5 2 7แล้วก็27ครับล่างครับเด่นที่6ครับจับคู่ครับ2 6 8 6 6 5ครับผมเน้นที่26ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับคนด่านขุนทดครับสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมเนาะแต่ว่า งวดที่แล้วครับไม่เข้าครับงวดที่แล้วไม่เข้า งวดนี้ได้มา2กับ3ครับผมว่างวดนี้ เข้าแท้ๆครับผมงวดนี้ครับนี่ครับ คนด่านขุนทดครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับผมของแม่ใจดีกทมครับแม่ใจดีกทมครับ เด่นบนล่างครับเด่น9กับ1ครับจับคู่ครับ92 95 98 91ครับ11 2 1 7 1 51ครับเน้นที่95 98แล้วก็21ครับตัวกันครับ91กับ51ครับผมเนาะหลักร้อยครับ5กับ9ครับ5กับ9ครับงวดที่แล้วหลักร้อยเข้าที่0ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของอภูเขียว900ครับบนอย่างเดียวครับบนครับ407ครับผม07 17 08 18ครับแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับ หวยไทยสกลครับบน เด่นที่1ครับจับคู่ครับ12 13 17 18ครับล่างเด่นที่5ครับ51 52 53 56ครับแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของป้านีครับของป้านี ชุด6ตัวนี้ครับงวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างครับผมเนาะเข้า3ตัวบนเข้า2ตัวล่างครับงวดนี้ให้มาครับ3 4 6 7แล้วก็01ครับ3 4 6 7แล้วก็01ครับแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของแม่สุพรรณครับงวดที่แล้วเข้าที่09ล่างครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาครับเด่นบนล่างครับ8กับ4ครับผมจับคู่ครับ14 18 34แล้วก็87ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของ อาจารย์รันพนมไพรครับงวดที่แล้วเข้าที่9009ล่างครับงวดนี้ให้มาครับบนครับ วิ่ง3ครับเด่นที่3ครับจับคู่ครับ31 38 37ครับ31 37 38ครับล่างครับวิ่ง0ครับ0 3 0 4 0 6ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของปู่วัดป่าครับปู่วัดป่า บนครับ842ครับล่างครับ13ครับ ต่อมาครับของ ผู้ใหญ่ใจดีจากกทมครับเลขล็อกของแท้ครับผมเนาะ บนครับ542 562ครับล่างครับ62แล้วก็15ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของ แดงนาวงครับแดงนาวงงวดนี้ให้มาครับผมบนวิ่ง4กับ5ครับจับคู่ครับ4 7 4 8 4 3 5 7 5 8 5 3ครับล่างครับ วิ่ง1กับ2ครับ1 5 1 9 2 5 2 9ครับ ต่อมาครับของ ลุงแคลายครับเปิดตัวงวดนี้งวดแรกครับ บนวิ่ง0ครับ0 7 0 5 0 4ครับล่างวิ่ง9ครับ3 5 3 9 4 9 5 9ครับ เด่นที่ล่าง39ครับเด่นที่บน07ครับ ต่อมาครับของพี่ต่ายอรับแลครับเลขหลุดวงในครับบนครับ762ครับ ตัดเต้น2ตัวได้ที่67 72แล้วก็62ครับแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของพี่ต่ายอรับแลอีกชุดหนึ่งครับมาครบบนครับ2 3 4 5 6 7 8 9ครับไม่มี0กับ1ครับไม่มี0กับ1ครับพี่ต่ายจับคู่ชุด3ตัวให้ที่5 3 8เม็ดเดียวครับล่างครับวิ่ง2ครับ4 2แล้วก็2 7ครับ4 2แล้วก็2 7ครับ ต่อมาครับของพี่ต่ายชุดหนึ่งครับ เลขของพระธุดงค์ครับบนเด่น3รอง7ครับ เม็ดเดียวครับ0 3 7ล่างเด่น1รอง6ครับเม็ดเดียว1 6ครับ ต่อมาครับของแม่สระบุรีครับชุดเต็มครับบนครับ วิ่ง2กับ9ครับชุด3ตัวครับ9 8 2 9 3 2ชุด2ตัวครับ8 2 3 2ครับ ล่างครับเด่น1รอง3ครับ จับคู่ครับ1 6 3 6 1 4แล้วก็4 6ครับเน้นที่1 6บนไม่ใช่ครับเน้นที่1 6ล่างครับชุด3ตัวเน้นที่บนครับ9 8 2แล้วก็8 2ครับ แล้วก็ โค้งสุดท้ายครับผมเนาะโค้งสุดท้ายแม่สระบุรีให้มาครับผม บนครับ เด่น2กับ9ตัวเดิมครับจับคู่5 2 5 9ครับล่างครับ เด่น1ครับจับคู่1 6 1 4ครับโค้งสุดท้ายครับ แล้วก็ หลัก10ล่างงวดนี้แม่ให้มา3 4 1ครับ สูตรนี้ได้1เม็ดเดียวครับชนกันที่1ครับของแม่สระบุรีครับ ต่อมาครับของพี่ต่ายระยองครับพี่ต่ายระยองงวดนี้ให้มาครับ ล่างอย่างเดียวครับเด่นที่5ครับผมเด่นที่5ครับ จับคู่ครับ5 1 5 6 5 7 5 8ครับ ล่างอย่างเดียวครับสูตรนี้ได้3 5 7นะครับ แล้วก็สูตรนี้ได้1กับ6ครับผมเนาะล่างอย่างเดียวครับ โอเคครับผมมาครับ ต่อมาครับผม ของคนภูน้ำหนาวครับ เด่นบนล่างครับ เด่น3กับ6ครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่38ครับงวดนี้ได้มา3กับ4ครับสูตรเดินดีครับ6 7 8งวดนี้ครับ ต่อมาครับผมของช่างคมครับของช่างคม วิ่ง0กับ1บนล่างครับ วิ่ง0กับ1บนล่างครับ ตัวประกบ4 5 6ครับ จับคู่ให้ครับ0 4 0 5 1 4 1 5 0 6 1 6ครับเน้นที่1 4 1 5ครับเลขฝันครับ504ครับของช่างคมครับเข้ามา2งวดติดแล้วนะครับ งวดนี้ลองดูจะเข้าไหมครับผมเนาะของช่างคมครับ ต่อมาครับผมสุดท้ายครับมาสรุปหลัก10ล่างให้ FC ทางช่องก่อนครับ หลัก10ล่างงวดนี้ของผมได้460ครับ ของแม่สระบุรีได้ที่341ครับ FC มอมแมมครับ261ครับปู่38ครับ168ครับแม่กทมครับ357ครับแคปหน้าจอครับ โอเคครับผมเนาะ กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผม